สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเพจแม่บ้านบ้านบ้านอีกแล้ว วันนี้นะคะ แม่บ้านก็พาเพื่อนๆทุกๆคนมาแกะต้นไม้อีกแล้วค่ะ โอเค กันนะคะว่าต้นนี้จะเป็นต้นอะไรนะคะ นี่ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่บ้านก็ขอทำคลิปอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยค่ะ ด้านนอกอากาศร้อนมากจริงๆค่ะ ปึ๊บนะเพื่อนๆว้าวเพื่อนๆแม่บ้านรู้แล้วว่ามันคือต้นอะไร เพื่อนๆมาดูกัน เฮ้ยดีใจค่ะเฝ้ารอขอลุ้นนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ผักแพ็คแบบนี้มันจะทำให้ต้นไม้หักเลย โอ้เพื่อนๆ เสียดายที่เขาทำมาหักหนึ่งใบค่ะเพื่อนๆเขาต้องห่อค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ทำแบบนี้ ต้นไม้อันนี้นะคะ เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่า นี่ค่ะ เพื่อนของแม่บ้านบอกว่าให้เก็บ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม แล้วเพื่อนๆเห็นนี่ไหมคะ เขาไม่น่าทำหักเลยตรงนี้ มันคือไวโอลินด่างค่ะเพื่อนๆ อ๋อเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะไวโอลินด่างค่ะเพื่อนๆนี่ ไอ้ตรงนี้คือตรงที่มันด่างนะคะ ไอ้ตรงนี้เหมือนมันจะฮาร์ปเลยค่ะเพื่อนๆแต่ มันก็มีส่วนเข้ม กับส่วนอ่อนนะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้เขาแพ็คมาหักนะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้ ดูใบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาจริงเลยไม้ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ตามหาของแม่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าราคามันแรงมากนะ แล้วทีนี้แม่แม่บ้านก็ตามหาค่ะ นี่แล้วก็ไปเจอ แล้วก็ได้มาค่ะ ราคาไม่แรงด้วย โอเค ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีใครชอบต้นไวโอลินด่างนะคะ ก็กดไลค์ให้แม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.